ด่วน พายุวิภาสลายตัวแล้ว ไทยรับอิทธิพลลมมรสุมต่อ ร่องมรสุมพาดผ่าน การกระจายตัวของฝนยังคงค่อนข้างดี หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเพิ่ม รับมือฝนตกหนักถึงปลายเดือน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุโซนร้อนวิภาได้ส่งผลกระทบ ทำให้หลายพื้นที่ของภาคเหนือ เจอมวลน้ำสะสมเป็นจำนวนมาก เกิดน้ำท่วมหนัก แต่พายุวิภาก็ได้เคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยของเราไปแล้ว และสลายตัวลงในบริเวณประเทศเมียนมา คงเหลือไว้แต่อิทธิพลของลมมรสุม ที่เป็นปัจจัยสำคัญทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง แนวโน้มการกระจายตัวของฝนจะดีขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณที่ยังไม่เคยเจอฝน โดยลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลทำให้พื้นที่ใดจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเกิดขึ้นบ้าง ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือน จะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และเว็บไซต์ต่างประเทศจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา มีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก และภาคกลาง จากอิทธิพลของลมมรสุมที่พัดนำความชื้น เข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าวันนี้ อิทธิพลของลมมรสุมยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง หอบนำความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทยเข้ามาเสริม บริเวณประเทศไทยของเราจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง โดยจากโมเดลชี้ให้เห็นว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน จากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันนี้ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจนถึงตอนกลางของภาค ภาคกลางและภาคตะวันออกตอนบน โดยมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม แสดงว่าบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก สำหรับพื้นที่สีฟ้าอ่อนไปจนถึงสีฟ้าเข้ม บริเวณดังกล่าวจะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ในขณะเดียวกันยังคงมีพื้นที่สีเทา คือพื้นที่ที่จะไม่มีฝน หลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนสุโขทัยตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกาญจนบุรี ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องติดตามรับมือและเฝ้าระวังเป็นพิเศษ สำหรับคลื่นลมมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อย แต่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่ง จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจะเห็นได้ว่าลมมรสุมจะขยับตัวต่ำลงมา พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนร่องมรสุมยังคงขยับตัวขึ้น พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน โดยมีพายุหมุนวนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ เป็นตัวช่วยดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งในช่วงดังกล่าวการกระจายตัวของฝนจะดีกว่าในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ซะอีก แต่อย่างไรก็ดีในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ แม้การกระจายตัวของฝนจะไม่ค่อยดีนัก แต่พื้นที่ได้รับผลกระทบ ก็เจอกับฝนตกหนักตกแช่ตกนาน ส่งผลทำให้เกิดมวลน้ำจำนวนมากน้ำเข้าท่วมหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดน่าน ที่หลายแห่งต่างพูดกันว่า ระยะเวลา สิบ ปีไม่เคยท่วมเท่านี้มาก่อน ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก จากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองตั้งแต่บริเวณตอนบนและตอนล่างของภาค ซึ่งหลายท่านสอบถามมาว่าเมื่อไหร่จะเกิดฝนสักทีในบริเวณอีสานตอนล่าง คาดว่าในช่วงดังกล่าวการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น ความชื้นจะเคลื่อนตัวเข้าไปถึง เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมจะพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีความชื้นเพิ่มขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จากนั้นในช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ตั้งแต่ช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออกตอนล่าง จากนั้นในช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางของภาค ในขณะที่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จากโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดในหลายพื้นที่ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกของวันเดียวกันยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเบื้องต้นคาดว่าหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงดังกล่าวเอาไว้ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากจะอยู่บริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางของภาค ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวโน้มการกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงเนื่องจากลมมรสุมจะอ่อนกำลังลงและที่สำคัญการปรับขยับตัวของร่องมรสุมที่จะเริ่มขยับต่ำลงมาจึงทำให้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงลมมรสุมจะพัดเบาลงส่งผลทำให้ทุกภาคทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่แต่อย่างไรก็ดีหลังจากนั้นมีแนวโน้มว่าการกระจายตัวของฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักตกชุกหนาแน่นในทุกภาค ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคมแต่อย่างไรก็ดีสภาพอากาศยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามข่าวสารสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดหากพบสาเหตุปัจจัยอื่นใดที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในบ้านเราแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีนะคะ หวังว่าข่าวสารต่างๆที่เราได้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในระยะนี้จะเป็นแนวทางให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันบางก็เจอฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมบางพื้นที่ก็ได้รับฝนแบบพอดีชุ่มฉ่ำในขณะที่อีกหลายพื้นที่ยังคงรอคอยฝนแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนเช่นนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ